แม้น้ำท่วมใหญ่ในปี 2554 จะทำให้ใช้ชีวิตลำบากขึ้น แต่ปู่สมบูรณ์ยังคงดูแลย่าเมียดภรรยารัก ผู้ป่วยเป็นโรคไตมาหลายสิบปี ได้อย่างดีไม่ต่างจาก 45 ปีก่อน ถูกบันทึกไว้อย่างซาบซึ้งตลอด 80 นาทีของหนังสารคดีเรื่องปู่สมบูรณ์ โดยผู้กำกับหน้าใหม่ กฤษดา ทิพย์ชัยเมธา ใช้เวลาถ่ายทำถึง 4 ปี ที่อำเภอเสนา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ด้วยทุนสร้าง 300,000 บาท เพื่อถ่ายทอดความรักบริสุทธิ์ของคู่ชีวิตที่ไม่โรยราไปตามวัย
มันน่าจะเป็นความรักที่ มองกันด้วยความรัก ก็คือยุคนี้ก็เราก็อาจจะเป็นยุคดิจิตอลใช่ไหมครับ เป็นสังคมสมาร์ทโฟนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าของเขามันไม่มีอะไรเลย ไม่มีเทคโนโลยีก็ มันน่าจะให้เราใส่ใจกันมากขึ้น อยู่ใกล้กันมากขึ้น คุยกันมากขึ้นครับ ได้เรียนรู้มุมมองการชีวิตคู่ การใช้ชีวิตคู่ของคน ส่วนใหญ่ เพราะว่าครอบครัวของผมเองก็ เป็นครอบครัวที่ไม่ค่อยสมบูรณ์ก็คือแยกทางกัน แต่ว่าอย่างของปู่เนี่ยเป็นสมบูรณ์ครับ ตามชื่อเขาเลย คือสมมติเราบอกรักคนอื่นหรือเราแต่งงานกับใครอย่างเงี้ยเราก็ไม่มีทางรู้ว่า เราจะดูแลเขาได้นานเท่าไหร่ แต่ว่าสำหรับปู่คือดูแลจนวินาทีสุดท้ายครับ สมบูรณ์แบบ
เราก็เกิดโตที่นี่ที่บ้านหลังนี้ก็เห็นเขาดูแลกันมาตลอดนะคะ เห็นย่าเจ็บป่วยมาหลายโรคแบบเป็นหนักถึงขั้นมะเร็งไตตัดเหลืออย่างละข้าง จนมาล่าสุดเป็นนิ่วในไตก็ตัดข้างก็ตัดไตทิ้งข้างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนมมะเร็งเต้านมก็ตัดทิ้งข้างหนึ่งคือดูแลกันมาตลอดไม่เคยห่างอ่ะคือจะให้ด่าทะเลาะกันยังไงโมโหอ่ะคนแก่เหนื่อยอ่ะดูแลคนเดียวทุกวันทุกอย่างอย่างเงี้ยเหนื่อยด่ากันแต่ก็รักกัน ไม่เคยห่างกันเลย24 ชั่วโมงตลอดระยะเวลาจนกระทั่งยาย ย่าจากไปจากโลกใบนี้
มันเป็นหนัง romantic documentary ครับผมที่แบบว่าหาดูได้ยากครับผมเนื่องจากเป็นหนังอิสระมันก็มีปัญหาเรื่องงบประมาณนะครับผมที่เราจะต้องหาทางสปอนเซอร์มาสนับสนุนนะครับผม แต่ก็ได้ความร่วมมือจากหลายๆคนนะครับผม
ไม่บ่อยนักที่คนธรรมดาในชนบทจะมีพื้นที่บนโลกภาพยนตร์ จะเห็นได้ก็เฉพาะในหนังสารคดีที่หลายเรื่องได้ถ่ายทอดวิถีชีวิตของชาวบ้านได้อย่างมีเสน่ห์ เช่นหนังไตรภาคชาวนาของอุรุพงษ์รักษาสัตว์ หรือสายน้ำติดเชื้อโดยนนทวัฒน์นำเบญจพล ที่นำเสนอชีวิตชาวกะเหรี่ยงที่ต้องเผชิญสารตะกั่วปนเปื้อนในลำห้วยคิตตี้ โดยการเปิดพื้นที่ให้กับคนชนบทผ่านแผ่นฟิล์มนี้ยังช่วยให้ผู้ชมเข้าใจวิถีชีวิตที่แตกต่างของผู้คนในประเทศมากขึ้น ซึ่งอาจนำไปสู่การพัฒนาให้ทุกคนเท่าเทียมกันต่อไป
ว่าจริงๆว่าบ้านเราเนี่ยตลาดหนังอิสระเนี่ยก็เราก็เพิ่งเริ่มต้นไม่นานนั้นผมถือว่าอันนี้ก็เป็นการเติบโตขึ้นของการทำหนังที่เล่าเนื้อเรื่องแบบอื่นๆบ้างนะครับไม่ใช่มีแต่เรื่องชนชั้นกลางมีแต่เรื่องคนในเมืองเริ่มละมีหนังที่เกี่ยวกับคนอีสานคนเหนือคนใต้มันต้องเริ่มให้มีหลายหลากรสชาติครับผมว่า เนื้อหานะครับ ของผู้สูงวัยผู้พิการหรือคนที่เรียกว่าถูกลืมแล้วนะครับผมว่าอันนั้นน่ะน่าจะเป็นเนื้อหาที่เซ็กซี่นะเพราะว่าเราก็อยากจะรู้ว่าเนาะถ้าวันหนึ่งคือจริงๆแล้วดูหนังดูละครแล้วย้อนดูตัวผมว่าอันนี้เป็นคำที่คลาสสิกเพราะว่าเมื่อเราดูแล้วเราก็ย้อนดูตัวเราเองนะว่าถ้าฉันแก่แล้วเนี่ยฉันเป็นอย่างนี้ไหมฉันจะมีคนรักฉันอย่างนี้หรือเปล่า หลายเขาเรียกว่าอะไรนำไปสู่การสนทนาอีกมากมายเป็นต้นครับ
ปู่สมบูรณ์เตรียมฉายเปิดเทศกาลภาพยนตร์โลกแห่งกรุงเทพครั้งที่ 12 ในวันที่ 17 ตุลาคมนี้ หลังจากนั้นในเดือนพฤศจิกายน หนังสารคดีเรื่องนี้จะเดินทางไปประเทศเนเธอร์แลนด์ เพื่อเข้าฉายในสายประกวดที่ International Documentary Film Festival Amsterdam หรือ IDFA เทศกาลหนังสารคดีที่ใหญ่ที่สุดในโลก เพื่อให้ชาวต่างชาติได้ร่วมซาบซึ้งกับความรักที่ไม่มีวันแก่เฒ่าตามอายุของปู่สมบูรณ์และย่าเมียดต่อไป แก้วตาเกตบึงการ Voice TV รายงาน